ภาพจากกล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพนาทีที่ผู้หญิงคนหนึ่งกอดเสาเอาไว้แน่นนะคะเอาชีวิตรอดท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยวกรากที่ไหลทะลักอย่างต่อเนื่อง ภาพนี้บันทึกเอาไว้ได้ที่ตลาดแห่งหนึ่งในเมืองฮวาเหลียนทางตะวันออกของไต้หวันหลังจากพายุไต้ฝุ่นรากาซาเคลื่อนตัวผ่านช่องแคบลูซอนทางตอนใต้ของเกาะเมื่อวันจันทร์ค่ะ เจ้าหน้าที่ไต้หวันบอกว่าความรุนแรงของพายุลูกนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สิบสี่ คน บาดเจ็บ สิบแปด คน สูญหาย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน หลังจากที่เขื่อนกั้นน้ำอายุเก่าแก่หลายสิบปีในเมืองฮวาเหลียนแตกจนน้ำทะลักเข้าท่วมหลายพื้นที่นะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าบางพื้นที่น้ำท่วมสูงอย่างหนักส่งผลให้ประชาชนกว่า สองร้อยหกสิบ คนติดอยู่ในพื้นที่ประสบภัยขณะเดียวกันทางการอพยพประชาชนกว่า เจ็ดพันหกร้อย คนไปยังที่ปลอดภัยแล้ว ที่ฮ่องกงนั้นเผชิญกับฝนฟ้าคะนองอย่างหนักและลมกระโชกแรงเนื่องจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นรากาซาที่เคลื่อนตัวเข้าใกล้ทางการฮ่องกงยกระดับเตือนภัยพายุไต้ฝุ่นเป็นระดับ สิบ แล้วนะคะซึ่งเป็นระดับสูงสุดและอาจจะคงการเตือนภัยระดับนี้ไปอีกสักระยะซึ่งส่งผลให้ภาคธุรกิจและบริการขนส่งส่วนใหญ่ระงับการให้บริการส่วนนี้ก็เข้าที่ประเทศจีนค่ะ